อยู่กับ Kadrednoy Channel กับวิถีคนเลี้ยงงัวเนาะครับ ครับเพิ่งเกี่ยวหญ้ามานะครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะครับ จั่งใดก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้เนาะครับ อ๋อบ่แม่นครับบ่แม่นผมหยอกซื่อๆนะครับก็ขำๆ <laughs> ก็เพิ่งเกี่ยวหญ้ามาเนาะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปเบิ่งเนาะครับ วิธีการเลี้ยงแบบง่ายๆนะครับบ้านเฮา งัวบ้านๆ เอาไปล่ามนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้กินน้ำดีนะครับหลายท่านเบิ่งผมอยู่แล้วก็สิรู้เนาะครับผมเลี้ยงแนวใดนะครับ ก็เบิ่งครับให้เบิ่งเห็นๆว่างัวผมบ่ได้จ่อยนะครับเลี้ยงแบบนี้ปีนี้ผมยังบ่ได้ปลูกหญ้าเนาะครับ ปลูกอยู่แต่มันบ่พอนะครับหญ้าก็ใหญ่บ่ทันนะครับ ก็ได้ตัดหญ้าธรรมชาตินำนะครับ แต่ท่านใดที่พื้นที่น้อยก็เลือก ปลูกหญ้าปลูกหยังนำเนาะครับ ระบบน้ำนำนะครับมันจั่งใหญ่ทันเฮาควบคุมได้นะครับ นี่นะครับจั่งใดไปเบิ่งคลิปนี้นำกันนะครับ ผมก็เลี้ยงแบบง่ายๆของผมนี่ครับ นะครับก็เอางัวออกล่ามนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะมื้อใดบางเทื่อบ่ได้ลงคลิปนะครับ หรืออาจจะบ่ได้ตอบเมนต์นะครับ ช่วงนี้ผมตั้งโดเมนนะครับ หรือว่าเฮ็ดเว็บไซต์นะครับ ก็เฮ็ดเกี่ยวกับงัว เป็นแหล่งความรู้ กับพี่น้องเฮานะครับ กับพี่น้องเฮา เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวผมจั่งจะบอกอีกเทื่อหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ท่านใด ว่างก็สามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับ ให้ตั้งชื่อ เว็บจั่งใดผมก็ได้ครบเครื่องเรื่องวัวนะครับ ก็เอาสั้นๆไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จำง่ายก็จะประมาณนี้นะครับ รายละเอียดผมก็จะใส่เป็นการเลี้ยงงัวนะครับ อาจจะมีอุปกรณ์ขายอุปกรณ์นะครับแล้วก็พวกแหล่ ให้พ่อพี่น้องราคาแบบเกษตรกรเฮาเนาะครับ ก็จะมีพวกสายพันธุ์งัวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถอดตำราของผมที่ผม ศึกษามาเนาะครับ ศึกษามาผมก็จะเขียนลงในนี่แหละครับนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านก็ถามบางเทื่อผมบ่มีเวลาตอบนะครับ ก็ในนี่เลยนะครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดเป็นตลาดให้พร้อมครับนี่ <laughs> ครับก็ทราบว่าบ้านเจ้าของเลยนะครับ ก็แนะนำเข้ามาเลยนะครับ อยากให้เสริมหัวข้อใดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวก็จะมีเรื่องจับสัตว์นำนะครับนี่ครับ เอามาฝากคร่าวๆซะก่อนนะครับ นี่ครับรายละเอียด หน้าตาเว็บก็จะเป็นประมาณนี้เนาะครับ นะครับเอาออกล่ามครับมื้อนี้ ก็ผูกตั้งแต่4 โมงครับ ตอนนี้ก็เที่ยง นะครับ ซ้ำนี่ก็บ่จ่อยครับงัวครับทรงโตนะครับก็บ่จ่อยบ่อ้วนพอดี เบิ่งครับเขามีแต่หญ้า <laughs> ช่วงนี้หลายท่านก็อาจจะเกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวข้าว นะครับ นี่ก็นางสาวมีบุญ นะครับนาแว่ คลองแล้วครับ เดี๋ยวงัวเข้าคอกกันครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ เบิ่งสองตัวยังบ่มาอยู่ครับ <laughs> ถ้าเบิ่งจะมาอยู่ครับ หน้าแว่กับมีบุญนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับ เอาออกล่ามกินน้ำดีๆนะครับนี่ นี่ก็ตากแดดได้อยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับ ตอนกินน้ำ เบิ่งครับ มาแล้วครับสองตัว <laughs> เดี๋ยวให้กินน้ำก่อนครับ นี่ครับ งัวผู้ใดบ่ค่อยกินน้ำ เอาออกแดดดูๆนะครับ ถ้าแดดแฮงก็จัก 2 ชั่วโมงครับ หรือเอาหอบจักหน่อยเนาะครับ ครับ มาเบิ่งหน้าแว่ครับบัดนี้ จับยากหลายครับ <laughs> เดี๋ยวเอาหน้าแว่กินน้ำครับ กินน้ำดีนี่ก็ใหญ่เร็วครับงัว ระบบขับถ่ายก็ดี เบิ่งแต่ขี้งัวก็ฮู้เนาะครับ ให้เบิ่งขี้งัวก็ได้ครับ ถ้าแข็งโพดนั่นแสดงว่ากินน้ำบ่ดีเนาะครับงัว ต้องพอดีพอดีนะครับ ถ้าเหลวโพดนั่นก็อาหารหยาบบ่เพียงพอนะครับ เพิ่มอาหารพวกที่มีกากใยนะครับ พวกหญ้าแก่ พวกเฟืองนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนางสาวมีบุญครับ เฮ็ดหยังอยู่ผู้เดียว ไปหากินน้ำ เดี๋ยวจั่งไปกินใหม่ เดี๋ยวเบิ่งนางสาวมีบุญครับ นี่ครับ กินดีทุกตัวครับ หิวแฮงครับ เห็นบ่ครับ บางตัวจะบ่กินโดนปานนี้ จะดมซื่อๆนะครับ ดมซื่อๆแล้วก็เซา เบิ่งท้องครับ ถ้ากินน้ำดีครับ นี่ก็ช่วงแลงเนาะครับ ผมก็มาผูกตั้งแต่พุ้นแล้วครับ ตั้งแต่เฮาเอาเขามาพร้อมกันครับ ครับ ก็ใส่เกี่ยวหญ้าให้เอาเนาะครับมื้อนี้ เดี๋ยวก็จะเสริม หลังจากกินหญ้าก็จะให้หยวกกล้วยสับเนาะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเนาะครับ ผมใส่หยังแหน่เนาะครับ หยวกกล้วย เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งเนาะครับ ปีนี้ผมก็ยังบ่มีหญ้าเนาะครับ ยังบ่พอ หญ้ายังบ่พอ เดี๋ยวผมจะมาบอกครับว่างัวแบบใดที่ควรฉีด AD3E ครับ ครับ ก็จะบอกนะครับ ตัวใดที่ควรฉีด AD3E นะครับ เสริม แต่ก่อนฉีดก็อย่าลืมถ่ายพยาธิเนาะครับ ซะก่อน เพราะว่าถ้าฉีดเข้าไปก็มีค่าส่ำเก่าแล้วครับ งัวมีพยาธิเนาะครับ ฉีดเข้าไปเกลือเข้าไปก็ พยาธิญาติกินเบิดนะครับเว้าง่ายๆ นะครับ นี่ซุ่มนี่ก็จะได้เสริมแล้วครับเพราะว่าปีนี้ผมหญ้ายังบ่พอนะครับหญ้ายังบ่พอ นี่ครับ นี่ครับอย่างนางสาวมีบุญเห็นบ่ครับ เราจะควบคุมอาหารบ่ได้แม้จะเอาออกลาม เห็นบ่ครับ สมมติว่าเราจะขายแล้วครับเอาอาหารขุน ขุนอ้วนก็จริงเนาะครับแต่มันเปลืองต้นทุนนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็จะเสริม ก็จะเพิ่มต้นทุนขึ้นมาอีก นี่ครับนางสาวมีบุญที่ควรฉีด นะครับเห็นบ่ครับ ลักษณะ นะครับ งัวตัวนี้บ่ได้จ่อยเด้อครับนี่ ถ้างัวจ่อยกระดูกสันหลังนี่จะพองขึ้นมานี่แบบงัวตัวนี้จ่อยครับนี่ เริ่มจ่อย เห็นไหมครับ จะเป็นตัววีเริ่มเป็นตัววีเห็นไหมครับนี่ ถ้าจะให้ฮู้อีหลีนะเบิ่งตอนเช้าครับงัวจ่อยบ่จ่อยนะครับ ช่วงนี้เฮายังบ่ได้เกลือตื่นขึ้นมานั่นเบิ่งเลยครับงัวจ่อยบ่จ่อย ถ้ากระดูกสันหลังโผล่นั่นงัวจ่อยนะครับ นี่งัวแบบนี้จำเป็นต้องฉีดครับนี่ ฉีดเพิ่มนะครับแล้วก็เสริมแร่นะครับ แล้วพยายามอัดหญ้า นะครับหรือจะอัดหยวกกล้วยแบบผมก็ได้ ใส่ห้ำใส่อาหารนะครับ อาจจะใส่ กากน้ำตาลเสริมเข้าไปอีกนะครับ อาจจะใส่เกลือเข้าไปอีกครับช่วยกินน้ำดีนะครับ นี่เกลือนะครับ กากน้ำตาลห้ำนะครับห้ำร่วม หยวกกล้วยนะครับแล้วก็อาหารนะครับ ผสมนะครับ5อย่างให้กินนะครับ คาบละกะละมังพอครับเช้าแลงก็ได้นะครับเอาจนกว่าสิ อยู่โตกับพ่อนะครับบัดนี้เทื่อนี่ให้อัดแต่หญ้านะครับ อัดแต่หญ้า เพราะว่าแต่จะให้แต่ หยวกกล้วยกับ อาหารพวกนี้อย่างเดียวมันก็จะ เกิดไขมันสะสมบ่ดีนะครับบ่ดีเพราะเฮาบ่ได้เลี้ยงงัวขุนครับ แต่ถ้าไผเลี้ยงงัวขุนก็ปลูกกล้วยไว้หลายๆเลยครับ นะครับ ส่วนอัตราส่วนการผสมก็ แล้วแต่จะใส่นะครับส่วนมากห้ำนี่ผมใส่พอแต่มีกลิ่นนะครับเอาคลุกถั่วก็พอนะครับถั่วหยวกกล้วยนะครับอาหารคือกันครับ เกลือจังซี่เกลือยุบนึงก็พอครับเพราะว่าถ้าใส่หลายงัวจะบ่กินครับจะเหลือคือเก่านะครับ กากน้ำตาลก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ผู้มักนะครับ หรือบางท่านฮักงัวแห้งก็แล้วแต่งัวได้นะครับ <laughs> ตามใจงัว ครับนี่นะครับวิธีการเลี้ยงนะครับ แบบง่ายๆเฮา ปีนี้ก็ ควบคุมบ่ได้แล้วครับงัวอ้วนงัวจ่อย เพราะว่าหญ้าผม ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ผมก็ยังบ่ได้ปลูกเนาะครับ ยังบ่ได้ไปหารถไถมาไถเลยครับ ไถไว้เนาะครับ ซ้ำดินมันยังชุ่มครับ ผมก็ได้เฮ็ดเว็บเป็นแหล่งข้อมูลนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพราะว่าบางเทื่ออาจจะบ่มีเวลาตอบนะครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้ผมก็หาของขายใน eBay นะครับ เฮ็ดเบิดทุกอย่างครับ ขายใน eBay มีแต่ภาษาอังกฤษครับพ่อแม่พี่น้อง คนแฮ่งบ่เก่งภาษาอังกฤษบัดนี้ <laughs> เข้าไปเบิ่งนะครับ นี่นะครับ ลางเทื่อบ่ได้เฮ็ดคลิป แต่ก็จะพยายามลงคู่มื้อนะครับ ที่หลักๆเลย ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากให้งัวอ้วนอีหลี ผมจะบอกนะครับ ถ่ายพยาธิ มีแลกค้อนแขวนนะครับ ล่ามเช้าล่ามแลงนะครับ 3 โมงฮอดเที่ยงนะครับ ล่าม เที่ยงกินน้ำ พอบ่ายออกไปล่ามใหม่นะครับ บ่าย 3 เฮาก็ตัดหญ้านะครับ จัก 4 โมงนะครับ จั่งเอางัวเข้าคอก ตัดหญ้าแล้ว เกืออีกครับ ยามแลง ล่ามแล้วก็เกือหญ้าอีกนะครับ ตบท้ายด้วยเฟืองอีกนะครับ บัดนี้ ส่ำนี้ครับ พอ บ่ต้องไปเสริมอาหารดอกครับ เฮ็ดแนวนี้สม่ำเสมอ รับรองครับ จั่งใดก็บ่จ่อยครับ ไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ผู้ใดที่เลี้ยงงัวแบบโครงสร้างบ่ดีเนาะครับ ก็อย่าฟ้าวไปลงทุนหยังหลายนะครับ อย่าไปซื้ออาหาร ไปซื้อหยังเนาะครับ นี่นะครับ กับบรรยากาศตอนแลงๆนะครับ ช่วงนี้ผมก็เฮ็ดเว็บเป็นของขวัญพ่อแม่พี่น้องนะครับ ของขวัญปีใหม่พ่อแม่พี่น้อง FC นะครับ ก็จะรวบรวมข้อมูลไว้ในนั้นนะครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดแล้ว เดี๋ยวผมจั่งจะโพสต์ลงหรือเฮ็ดคลิปบอกนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็จะเอาทุกอย่างนะครับ ที่เกี่ยวกับงัวนะครับ ลงในเว็บครับ ก็เป็นของขวัญนะครับ ปีใหม่ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 40% นะครับ ก็เหลือรวบรวมข้อมูลอยู่นะครับ เฮ็ดในโทรศัพท์นะครับ พิมพ์เอานะครับ บ่คือในคอมครับ มันก็ช้าครับ จั่งใดก็จบลงเพียงส่ำนี้เนาะครับ พ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้เฮ็ดคลิปต่อ จั่งใดคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ